พระวงศ์ไทยไม่เคยขาดความสวย ในบรรดามเหสีทั้ง5ของรัชกาลที่ 10 ตั้งแต่ทรงสาวลีถึงเจ้าหญิงสินีนาล้วนมีความงามที่ดีเลิศด้วยอุปนิสัยที่ไม่ธรรมดาและมีลักษณะเฉพาะจักรพรรดิสุทธิดาซึ่งมีพื้นเพมาจากประเทศจีนมีชัยเหนือความโปรดปรานของชาวจีนจำนวนมาก วันนี้ชีวิตของสุทธิดาวัย 43 ปี ไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อถูกศัตรูสองคนของชินีนาและชิรามีโจมตี สถานะและผู้ชั่วโมงของเธอลดลงทำให้ทุกคนต่างพากันเหงื่อตกเพื่อเธอนะจุด สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาเคยเป็นแอร์โฮสเตสด้วยประสบการณ์ทำงานถึง 8 ปี โดยมีพระนางตั้งแต่อายุ 22 ปี ทำงานจนอายุ 30 ปี แล้วทรงพบกับมหาผู้สูงศักดิ์ในชีวิต และทรงเปิดใจให้ตนเอง ราชวงศ์ ความงามของพระราชินีสุทิดาเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคน แต่เธอก็ผ่านการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างก่อนที่จะกลายเป็นความงามที่เธอมีในทุกวันนี้ เมื่อเร็วๆนี้ จู่ๆก็มีการเผยแพร่ภาพถ่ายของสมเด็จพระราชินีสุทิดา ระหว่างเที่ยวบินในฐานะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ระหว่างทำงาน 8 ปี เธอถ่ายรูปทุกปี ทำให้เราได้เห็นพระราชินีสุทิดาอายุ 22 ปีขึ้นไป อายุ 30 ปีจุดเปลี่ยนรูปลักษณ์ ต้องบอกว่าสมเด็จพระราชินีสุทิดาเพิ่งจังหวัดจันทบุรีจากมหาวิทยาลัย ด้วยรูปลักษณ์ที่เหลือเชื่อและมีรากฐานที่แข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตาม ผู้แจ้งเบาะแสไม่ได้มีไว้สำหรับภาพที่สวยงามของราชินีอย่างชัดเจน ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า รูปประจำตัวของสุทิดาก็ลดน้อยลงด้วยหิมะถล่มแก่ขึ้นทันใด ใบหน้าของเธอบวมและดวงตาของเธอหมองคล้ำ และตอนนี้เธอก็ดูเรียบร้อยและสง่างาม การเปรียบเทียบราชินีทำให้คนจำไม่ได้ ในประเทศไทยห้ามโพสต์ภาพดังกล่าวโดยเด็ดขาด อย่างไรก็ตาม ต้นไม้ขึ้นชื่อจนสุทิดาอยู่ด้านล่าง หลายคนไม่พอใจเธอ จึงเลือกถ่ายรูปงานของเธอที่น่าเกลียด ซึ่งส่งผลต่อสุทิดาเป็นการส่วนตัวจุด เมื่อปลายเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว เจ้าหญิงสินีนาเพิ่งได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำภาพถ่ายจากมือถือของเธอในปี 2555 ถึง 2557 ถูกหยิบขึ้นมาและเผยแพร่สู่สาธารณะทางออนไลน์ ขณะนั้นหลายคนชี้ไปที่สมเด็จพระราชินีสุทิดา โดยกล่าวว่านี่คือของขวัญจากเรือนจำที่พระองค์มอบให้ผู้เข้าแข่งขัน และยังเป็นการอวดโฉมอีกด้วย วันนี้ฉากเดิมเกือบจะซ้ำอีกครั้ง และตกเป็นเหยื่อของการเปิดเผย ดังนั้นใครเป็นผู้ส่งสารหลักที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ พระสนมผู้สูงศักดิ์สินีนาและพระนางสุทิดามีความขัดแย้งซึ่งทราบกันดีอยู่แล้ว และตอนนี้เจ้าหญิงสิรามิก็เสด็จกลับมาด้วย และด้วยการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ชินีนาจึงต้องก้าวเข้ามา และสตรีทั้งสามนี้ก็กลายเป็นส่วนผสมที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นในช่วงเวลาแห่งความอับอายของสุทิดา ภาพถ่ายผลงานของเธอจึงถูกเปิดเผย และเป็นที่แน่ชัดว่าใครอยู่เบื้องหลัง ยกเว้นภาพถ่ายส่วนตัวที่ดำและดูดีเหล่านี้ เพียงแค่เปรียบเทียบสถานะปัจจุบันของเหล่าสาวงามในราชวงศ์จักรพรรดิสุทธิดายังคงต้องสง่าผ่าเผยและสง่าผ่าเผย และเว้นความซับซ้อนทางร่างกายและจิตใจที่ด้อยกว่า คุนอนเองคิดว่าใครดีกว่ากัน หลังจากการกลับมาของซารามี สุทธิดายังคงเป็นสาวงามอันดับหนึ่งในฮาเร็มหรือไม่